กราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาสิมาหันท่อรถเนาะเปลี่ยนไปใส่เท่าใดรถมึง อาร์ ที อี ที บ่ อี ที
วีดูวะวีดูวะ
เออ อี ที เก้าหาเนาะ
วีดูวะเออ วีอยู่วะ
วิวิทย์เนาะหมอนี่ งานท่อรถนะ อันนั้น
โอ้กระเจี๊ยบปากกูเลยเอามาหาเอ้ย
เอากระแจปาก
กระเจี๊ยบปากมันใส่กระเจี๊ยบปาก
มันใส่กระแจปากเลยตัวนี้ฮะ
ไม่ใช่เอากระเจี๊ยบปากวะ
อืม หลังจากบ่ได้ขี่เฮิงพี่น้องเอ้ย ก็ติดไหลอยู่เนาะมื้อเนาะ
เออเออกูมาเอา
หัก มันบ่แห้งนะมันแบบบ่แม่นแบบร้อยซาวพี่น้องแบบ สามร้อย สามแห้งสามร้อยหนึ่งแหละ ร้อยร้อยหนึ่งแหละ สามร้อยหนึ่งร้อยสิบแบบมันอันนี้นะ มันขึ้นบ่สุดการสูบมันขึ้นบ่สุดพี่น้อง เยี่ยม สบายหันไหลสบาย มีบอลฮักเนาะพี่น้องแท้ได้แต่ทอ มีฮักแล้วก็ปุงแอ ฮักในนี่ เอานี่ติดไว้ก่อน หาบ่เข้าพี่น้อง แบบอันนี้ขวาตัวเสื่อมนี่ขวา เด้บาดแผลบังลง ถืออันนี้ ยีนบาดหน่อยหนึ่ง นี่มันก็บ่ได้เสียหายหยังหลาย มีแต่ มันเครื่องมันพี่น้อง ตอนนี้ว่าทุกคนท่านมีเงินแปลงเนาะพี่น้อง ถ้าใครอยากสนับสนุนก็สนับสนุนได้เนาะทักแชท คอยสาว
โอ้ยยางมันสาดแล้วนะเนาะ
เบิ่งนี่นี่ก็ได้ เบิ่งนี่
ใส่แล้วไม่ใส่แล้ว
เบิ่งรถกับเบิ่งนี่นี่พี่น้องว่าจักเท่าใดเพราะว่า นี่มันอันนี้เด้แต่พวกอัพ พวกมุกมามันก็สิคักกว่านี้
มึงเอาตัวนี้ไปจอดน้ำ
เอาไปนำเบิดเนาะมึงสิเอาไปทอบ่
เอาเบิร์ดก็ได้กูไปหันกูอยากเอาตัวนี้ใส่ด้วย
พวกแอร์มึงบ่มีมันมันบ่วีดได้นี่มีนี่บ่วีดรถมันขามันต่ำตัวนี้โดดต่ำบ่อนนี้โดด
เด็กกูหันเอาตัวนี้ไปนะมึงบอไปจอดบ่
เออ เอาไปจอดเลย จอดแพงมาจากกูถ้ามีเงินนะตอนนี้ กูเอาเงินไปซื้ออาหารไก่
มึงฮะ
อืม บ่ถึงดอกสองแสน มึงว่าบ่
เออ
เติมน้ำมันรถนี่เนาะ
เออแต่นั้นไม่ได้กันเลย
ถ้า
ถ้าพี่ก็ได้
ขายได้สิสนับสนุนแก้ขางเนาะก็สนับสนุนได้เนาะแก้ขางสปริงกาวนานี่สร้างได้สนใจสนับสนุนก็สนับสนุนได้เนาะว่าตัวก็ว่าสิซื้อมาใส่อยู่ ท่านมีเงินท่านมีเงิน
เออ ซื้อมาใส่แล้วเนี่ยเด็ดแล้ว ถามมึงดูขนาดหอเพื่อนนะเนอะ
รถคันนั้นหอบบ่
เอาดิ
น้ำมันได้บ่บ่ได้ขี่รถน้ำมันเต็มถังเลย
รถมึงฮะ
อืมที่ว่าตอนปีน้ำมันเต็มบ่
เดี๋ยว
อืม เดี๋ยวหน่อยหนึ่ง
มึงดิ่งอ่ะดิ่งอ่ะ
อืมเอาเว้ย
เดี๋ยวปีมาเนี่ยตอนนี้ออกได้เดี๋ยวมีดเลยเดี๋ยวกัน เป็น
ติดไหลอะไรเนี่ยฮะ
หลักวะ
เครื่องเย็นเย็นแห้งกว่าอันนี้มึงว่าบ่เนาะ
อืม
เครื่องบ่ร้อนแบบว่าเครื่องเย็นอยู่ หางบ่เป็นหยังเนาะหางเนาะ แนวอันนี้ ปีนเครื่องดอก
พี่ เออตาย
ไผมีหาง แบบนี้เนาะ ตาสางเนาะแบบสูตรแบบบ่ให้โกงแกงวับวับวับ เราต้อง มาหั่นนี่ หั่นเบื้องนี้ก่อนแล้วหั่นเบื้องนี้ เข้าตีน เบิดสุดแรงหั่นสองเบื้องนี้อย่าเอาลมหั่น แล้วก็มาหั่นนี่มาหั่นนี่ เอาไม้ เอาไม้หรือว่าเอาหยังก็ได้มาเสียบใส่นี่ไว้ กับเสียบใส่เบื้องนี้ไว้แล้วก็ พอมันอันนี้มันส่ำกันเราก็ดึงไม้ออกดึงไม้ออกแล้วก็หั่นเตะเข้าแน่นแน่นมัน มันก็บ่แกร่งนะ ก็เที่ยงโลด น็อตขาดเด้อเว้ย
หึ
น็อตหวานนะหั่นค่อยค่อยหั่น
อืม โอ้ยหายหายเลย โอ้ย
ไผใส่ก็ใส่ได้เนาะบ่าวโทนให้ใส่เนาะ ตอนนี้
เออ สองสองตายวะ
สอดได้ มันต่างกันพี่น้องถ้าจับร้อยสหามันมีสี่ตัวในนี่เนาะ
เออ
จับปุกแอ
มันตัวกูที่มันมีสามสองตัวเท่านั้น
สองตัวบ่นี่เนี่ยเสียงแบบนี้บ่
อืม เดี๋ยวนะ
แบบนี้มันเสียงเลยเสียงมัน เบิ่งก่อน
มาจากคือกัน
ถูกอยู่บ่
รู้สึกว่า
นี่ก็ออกเนาะพี่น้องอักษีดเนาะมันก็ออกสเปคเครื่องนี่ ออก อักษีดออก ล้างอักษีดออก
คะแนนก็จะเอาทอไปจ่อคือกัน
มันสิไปนำบ่
อืม
ท่อมันเป็นหยัง
ทอมันหัก
ท่อมันหักบ่
อืม
ได้คันเนาะพี่น้องอยู่บ้านธาตุเนาะ เนี่ยก็บ่ได้ถ่ายเนาะถ่ายแต่ว่าโทนกับร้อยสหาคันนะ รถสร้างตาแตก ทันได้ซื้อมาใส่อยู่
<laughs>
รถตาแตกรถสร้างก็แตกคือกันแตกในเหลี่ยมนี่ เหลี่ยมอันนี้ ตำคือกันเนี่ยนี่ฟานมันขูด แดนเข้าไปสูนหยดหน่อยหนึ่ง
ผมว่า
นี่ของเรา
ตัวฮะ
อืมสูนหยดพอดีบาดหน่อยหนึ่งนะแต่คันล้างดีๆมันก็เหลื่อมมากเอาแบบนี้บ่ได้ล้างล้างมันขี้ฝุ่นเกาะทีนี้
มันคือ นี่ตามฟานหมันดีกว่านี่ฮะ
อืมต่ำหน่อยหนึ่งหั้นเด้ บ่โกบมันลั่นซื่อๆบ่เป็นหยังนะคันตาต่ำ
ตาตั้ง
อืมของตายางเด้
เออเออไม่แขนกูขา
นี่ เอี่ยมพี่น้องเอ้ยแบบรถ บ่ได้ใช้งานเนาะของบ่าวโทนมีแต่ แล่นไถนาซื่อๆแล้วก็แล่นไป
นี่สิใส่ได้อยู่วะ
ข้อเสียของหางนี่เนาะมัน อยาก น้ำมันซึมนี่นี่ น้ำมันซึม เด้ท้ายว่ามันก็น้ำมันซึมแล้วมึง
ซึมนะ
นี่เห็นเออเห็นบ่
ซึม
หย่อยหน่อยหนึ่งอืม ข้อเสีย ย้านแต่เพลากับ โครงกระตุกมันแน่นี่ มันจับแบบมันแกง ไผเคยใช้ก็สิรู้แหล้วว่ามันแกงส่ำใด
อ้าวแม่งหันเขาได้หันออกวะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวบอกออกบ่เขา แม่นบ่วะ
ตอนรถปีนอันนี้นี่นี่ก็เสียเนาะเอาน็อตสิบมาใส่ มีอยู่ครับ ถ้าไปซื้อเอาแต่เอาเศษเหล็กมาใส่ ก็หมุนได้ มันดูดแรงกว่ากันเด้นี่เบิ่งแต่ปลุกแอร์ปลุกแอร์ร้อยร้อยสิบกับร้อยหนึ่งมันน้อยเดียวเท่านั้นเนาะน้อยๆหนึ่ง
อืม
ส่ำอยู่บ่เวิ้งนี่มึงแหนมเบิ่งติ
ไม่ใช่เลย
ส่ำอยู่บ่เวิ้งตัวนี้ส่ำบ่เวิ้งตัวนี้
เออซ้ำกันนะซ้ำกันนะ
บ่บ่ถึงเนาะ ถึงบ่
อ่ะ
ส่ำนี้บ่ ส่ำเป้าตัวนี้บ่ ดูดวับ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 ดูดแรงแรง เราก็สิท่าบ่าวหมื่นเนาะอัน
อืม
แล้วก็
อ่า
ไป ชมเลยตอนแล่นเนาะรถบ่าวหมื่นมันสิเป็นจั่งใดเนาะ
โอ้ นี่เอาเวขึ้นสุดที่ไหน นี่คือนี้ในรถอืม นี่คือนี้นี่คือนี้ นี่คือนี้ นี่คือนี้เออพอพอพอ แม่เนี่ยเกือบถึง
อ้าวบ่ขึ้นเอ้า
บ่คืนนะติดติดดีๆติดแหลม
อ่าติดดีๆนะมึง
พอเลย อยู่แล้วแล้วเลย